คลิปนี้จะสอนการเพิ่มหมวดหมู่สินค้า การกำหนดตัวเลือกสินค้า และการเพิ่มสินค้า ขั้นแรกไปที่จัดการหน้าร้าน หมวดหมู่สินค้า แล้วกดบวกเพิ่มรายการ จากนั้นใส่ชื่อสินค้า คำอธิบายถ้ามีก็สามารถใส่ได้ Meta Tag Title ก็ใส่ของเราได้เลย ใส่ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย จากนั้นไปที่ข้อมูล เราจะเลือกให้เป็นหมวดหมู่หลักก็ไม่ต้องใส่อะไร แล้วเลื่อนลงมาตรงแถบแสดงเมนูด้านบนนะคะ ให้กดเช็คถูกนะคะ เสร็จแล้วกดบันทึก จากนั้นไปที่กำหนดตัวเลือกสินค้า ถ้าใครยังไม่มีให้กดบวกเพิ่มรายการ แต่ของเราได้ทำไว้แล้วนะคะ กดเพิ่มเข้ามาให้ใส่ชื่อตัวเลือกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ใส่ค่าตัวเลือกตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ ต่อไปไปที่สินค้า กดบวกเพิ่มรายการ ใส่ชื่อสินค้า คำอธิบาย และ Meta Tag Title ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย ไปที่ข้อมูล ใส่รหัสสินค้า ราคา และจำนวนสินค้าของเราได้เลยค่ะ จากนั้นไปที่ลิงก์ ใส่ชื่อหมวดหมู่สินค้าที่เราได้สร้างไว้เมื่อข้างต้นคลิปเลยค่ะ ตัวเลือก ใส่ชื่อตัวเลือกที่เราทำไว้ กดบวกเพิ่มค่าตัวเลือก ใส่ข้อมูลตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ข้อเสนอพิเศษก็คือถ้าอยากจัดโปรโมชั่น ลดราคาสินค้า ก็กดบวก แล้วใส่ราคาที่อยากลด เราสามารถกำหนดวันที่เริ่มและวันที่สิ้นสุดของการจัดโปรโมชั่นได้ค่ะ รูปภาพ กดคลิกเข้าไปเลือกรูปภาพที่เราหามาใส่ได้เลยค่ะ ถ้าอยากเพิ่มรูปย่อย ก็กดบวกตรงนี้ แล้วเพิ่มรูปตามที่ต้องการได้เลยค่ะ เมื่อใส่รูปภาพเสร็จแล้ว กดบันทึก ไปที่หน้าร้านค้าของเรา หมวดหมู่สินค้า และสินค้าที่เราได้สร้างไว้ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้ค่ะ